กีฬาไทยก็คงจะมีภาพ ของมาซาทาดะ อิชิอินะครับที่ไปเจอกับเอกนิษฐ์ปัญญานี่ก็เป็นข่าว จาก ไอ จี ของทางอิชิ
ค่ะ
นะครับเขาลงแล้วก็เขาก็บอกว่าก็เดินทางไปเจอกับบุ๊กที่แคมป์ฝึกซ้อมของอุระวะ นะครับก็เรื่องของเอกนิษฐ์เนี่ย มันมีการพูดคุยกันอยู่แล้วแหละว่าแนวทางการนำทีมเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับปัญหาที่ผ่านมาเป็นยังไงซึ่งก็ยืนยันนะครับว่านักเตะเองก็ไม่มีปัญหากับโค้ช
อืม
โค้ชเองก็ไม่มีปัญหากับนักเตะนะครับ
ใช่ค่ะ
มีแต่แฟนบอลน่ะที่ไปรู้เยอะซะแล้วไง
ไปถล่มเขา
ก็เออก็ไปถล่มกันแล้วแต่ว่าวันที่เขาไปไปลากันเนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้
ใช่ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาจะขึ้นไปลาแล้วแต่สุดท้ายอิชิบอกว่าอ๋อถ้าเป็นเรื่องของการไปเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วสัญญาไม่มีเนี่ยเขาเข้าใจได้เขาแค่เสียดายอยากให้ไปเล่นทีมชาติด้วยอ่านักเตะก็บอกว่าก็ก็อยากให้เคารพการตัดสินใจ
อืม ค่ะ อืม
นะครับว่าการไปเล่นตรงนั้นเนี่ยถ้าเขาไปสามารถยึดตัวจงตัวจริงได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ในอนาคต
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเขาตกลงเรียบร้อยคือวันนี้โค้ชไม่มีปัญหาหรอกนะครับมีปัญหาคือผู้ใหญ่แหละเอาพูดตรงๆ
ค่ะ
นะครับก็เคลียร์กันซะให้เรียบร้อยแล้วกันเพราะว่าภาพนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าโค้ชเขาก็พยายามทำงานของเขาเขาก็พยายามไปดูนักเตะที่คิดว่าจะอยู่ในข่ายที่จะสร้างทีมในอนาคตซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าอายุของเอกนิษฐ์อ่ะคือยี่สิบห้าเนี่ยคือมันยังเล่นได้อีกหลายปีแล้วก็ไปอยู่ในเจลีกกับทีมอย่างอุระวะเนี่ยมันคือทีมใหญ่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
การที่เด็กไทยจะขึ้นไปไม่ได้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็การที่ได้เล่นมาก่อน หน้านี้ในยุคของกุนซืออย่างสกอชาเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วว่าคุณภาพมันก็ต้องมีในระดับหนึ่งนะเพียงแค่ว่าทางเฮกโมเองเนี่ยเขาอาจจะ
ใช่ค่ะ
มองว่าตัวอื่นที่เขาเอามาเนี่ย เล่นตอบโจทย์แท็กติกมากกว่าซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องการต่อสู้ในสนามก็มีหน้าที่ซ้อมก็ซ้อมไปนะครับก็คงพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ส่วนโค้ชเนี่ย ภาพนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาต้องการเอกนิษฐ์นะครับส่วนเรื่องที่บอกว่าจะให้อภงให้อภัยเนี่ยมันไม่ใช่นะมันไม่เคยมีปัญหาแต่แรกอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ อืม
ไม่เคยมีปัญหานะครับแต่ว่าข่าวที่ออกไปผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องการอะไรนะครับแล้วเด็กเนี่ยไม่ออกมาพูดเนี่ยผมว่าดีนะเพราะถ้าออกมาพูดเนี่ยเดี๋ยวเป็นปัญหา
ใช่ค่ะ ใช่ มันจะ อาจจะไปกันใหญ่มากกว่านี้
นะครับ อ่าเหมือนต่อคำยาวสาวคำยืดคือก็ให้มันผิดที่เขานั่นแหละคือจริงๆถามว่าเขาถอนทีมชาติเนี่ย มันมันผิดด้วยตอนที่ ที่เขาไปถอนเนี่ยช้าแต่ถามว่าเขาพูดจากันไหมเนี่ยเขาพูดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถึงขั้นแบบไปปิดโทรศัพท์แล้วไม่รับกันซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นปลายเหตุไปแล้วคือต้นเหตุน่ะมันเคลียร์กันไปแล้วนะครับแต่ตอนนั้นน่ะไม่เข้าใจว่าก็เขาบอกไปแล้วว่าถอนสุดท้ายเนี่ยทำไมถึงต้องเกิดเหตุการณ์ว่าต้องไปตามกลับมาอีก
อืม ค่ะ
นะครับก็เอาเป็นว่ามันผ่านไปแล้วเรื่องนี้ แล้วก็ผมคิดว่าตัวของเอกนิษฐ์เองก็อยากกลับมาเล่นทีมชาติอยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่อยากเล่นทีมชาติคือคนไปตีค่าแบบนั้นมันก็เลยกลายเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงนะครับแต่วันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
ภาพแบบนี้ ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าโอเคเขาจะอยู่ในสควอตแน่นอนอยู่ที่ว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ดีแค่ไหนกับทางอุระวะนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์แน่ๆแหละไม่รู้ว่าจะพูดให้เห็นภาพได้ยังไงก็เอาเป็นว่าลองดูสุภโชคแล้วกัน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะใช่
พอลงตัวจริงต่อเนื่องเนี่ยโอ้โห คือทั้งความเร็วนะครับทั้งการเล่นไม่ว่าจะเป็น
ใช่
individual หนึ่งต่อหนึ่งการเล่นเป็นทีมเนี่ย คือจังหวะฟุตบอลมันเร็วกว่านักเตะไทยที่เล่นในไทยลีกประมาณสักครึ่งก้าวต้องมี
ใช่ค่ะ อืม
นะครับก็เราคิดว่าถ้าเราไปอย่างนี้เยอะๆเนี่ย ไปอยู่ต่างแดนไม่ต้องไปไกลหรอกไปญี่ปุ่นเนี่ย มีสัก สี่ห้า ตัวทั้งกองหลังกองกลางกองหน้าเนี่ย ทีมชาติไทยมันก็พัฒนาไปได้เร็วละมันเป็นทางลัดที่ถูกวิธีอ่ะนะครับแล้วก็เราก็ต้องสร้างนักเตะภายในประเทศให้มันแข็งแกร่งพอที่เราจะไปต่างประเทศด้วยนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าถ้าบอกว่าลีกไทยไม่จำเป็นต้องดีก็ได้เนี่ย เอาแล้วเด็กที่ไปแต่ละคนเนี่ยมันจะมีคุณภาพในการไปอยู่ต่อได้ไงถูกไหม
ใช่ก็จริง
เออมันมันมันสำคัญนะครับอ่ะผ่านเรื่องนี้ไปก็เดี๋ยว
เรื่องนี้ก็จริง
ค่อยมาดูอีกทีแล้วกันว่าสุดท้ายจะมีชื่อไหมโดยเฉพาะในช่วงอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับรวมถึงในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ
อืม ค่ะ
แต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ปล่อยก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นสิทธิ์ของสโมสร ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ